สวัสดีครับ ขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนกับศึกเอลกลาซิโก้คู่ดึกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมเวลาตี 3หรือว่าช่วงเช้ามืดของวันจันทร์นั่นเองนะครับคู่นี้จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports 2 ให้เราชาวไทยได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆอยู่กับแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง PC Gamer จะรับที่ในการฝึกพากย์บรรยายคู่นี้ครับขอขอบคุณคุณ BG s o M ด้วยที่ช่วยแนะนำแมตช์นี้มาให้เราได้ฝึกพากย์บรรยายรวมทั้งเพื่อนๆท่านอื่นที่เราอาจจะไม่ได้ขึ้นรายชื่อให้นะครับนี่คือบรรยากาศที่ซานเตียโกเบอร์นาบิวในเกมบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้แหละครับ ก็แฟนๆรอชมคู่นี้กันอย่างมากนะครับถ้าดึกมากไม่ไหวอย่างไรมาชมกันผ่านทางช่องของเรากันก่อนนะครับให้ไอทั้งสองทีมสู้กันเองครับดูว่าการประเมินผลสู้กันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรสรุปตารางคะแนนครับฝั่งของเรอัลมาดริดเจ้าบ้าน 28 นัดเก็บได้ 66 แต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับส่วนบาร์เซโลนา 27 นัดเก็บได้ 51 แต้มครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางลาลิกาสเปนนะครับ เดี๋ยวรอกันสักครู่จะมาดูว่าวันนี้การจัดทัพสู้กันจะเป็นอย่างไรฝั่งของมาดริดเจ้าบ้านครับประตูเป็นทีโบกุตัวครับกองหลังมีดานี่คาบาคาว เอเดมิลิตาครับดาวิดอาราบานาโชเฟร์นันเดสครับแดนกลางมีคาเซมิโลลูก้าโมดิชโทนี่โคลสครับส่วน 3 แนวรุกเป็นวินิซิอุสจูเนียร์คาริเบนเซม่าและมาโกอาเซนซิโอนะครับ เบนเซม่ามีการบาดเจ็บอาจจะไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้ถ้า ในเกมการแข่งขันจริงนะครับส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาครับประตูเป็นแทเซเกนกองหลังมีดานี่อัลเวสเคราปิเกเอริกกาเซียจอร์ดี้โอบาครับกลางมีเบรดี้เซโกบุสเกตแฟรงกี้เดยองสามประสานครับเป็นอุสมันเดมเบเล่ปีแอร์เอเมริกโอบามยังและทางด้านเฟรานตอเรสครับ ถือว่าเจอกันในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาเป็นเอลกลาซิโก้ที่น่าจะสู้กันได้สนุกในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนแล้วครับ รับชมกันก่อนจริงครับสำหรับคู่นี้เกมจำลองการแข่งขันผ่าน FIFA 22 PlayStation 5 จากช่องของเราครับ อาจจะไม่ได้ลงสนามวันนี้ครับคาริมเบนเซม่า ต้องรอเช็คในขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่ามาชมกันผ่าน FIFA 22 ก่อนครับเกมเริ่มมาดริดเจ้าบ้านครับได้เขี่ยเริ่มก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนบาร์เซโลนาครับมาในทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้าย บอลของมาดริดเบนเซม่าให้กับอาเซนซิโออยู่ทางขวา ย้อนกลับมาที่คาบาคาวเชื่อมกับเบนเซม่าให้กับโทนี่โคสออกมาที่คาบาคาวใหม่ดีต่ออาเซโนให้พื้นที่บ้างกับคาริเบนเซม่าครับเบนเซม่าเปิดมาย้อนไปหน่อยโอ้ขึ้นโมไปชนกันแล้ว ปีเก้ครับ ผมสกัดมาตั้งกับแฟรงกี้เดยองแล้วเคลียร์มาโอบาบายังเก็บให้กับเบรดี้ บุสเกตมาที่เดเบเล่ วางข้ามฟากมายาวๆทางขวากับเฟรันโตเลสทันด้วยครับเจอกับนาโชเฟรันโตเลส โอ้ย้อนหลอกมาสวยแล้วให้มาที่อาเวสสุดท้ายเกี่ยวได้ครับยังไม่ออกย้อนคืนเฟรานโตเลสแล้วยกมา จะหลอกนาโชหลักเหมือนจะดีว่าใช้ขาซ้ายช่วยเกี่ยวแย่งบอลมาได้นะครับครับเบนเซม่าให้กับลูกาดิช วินิซิอุสเชื่อมกับโมดริชใหม่แล้วก็ซิมิโลจีบมาให้กับวินิซิอุสพักลงมาเจ้าตัวบังดูหาเหลี่ยมเข้าขาคืนคาเซมิโลอัด <laughs> ติดบุสเกตแล้วครับโอ้จังหวะล็อกสำคัญของบุสเกตแล้วเรียกฟรีคิกได้ครับฝั่งของมาดริด โอ้โหครับเจ้าบ้านเร่งเครื่องเดินเกมใส่ ฝั่งของทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาแล้วนะครับ ฟรีคิกระยะอันตรายด้วยครับ ขอกำแพง4นะครับมาร์คอันเดอร์แทเซเกนเช็คความพร้อมกุสินกับระยะใกล้ๆแล้วซ้ายของดาบิดอาราบ้านะครับ ซ้าย20หลาครับระยะใกล้ๆแล้วเทสเกนเลือกอยู่ตรงกลางมีโคลสไปรอจะหลอกดูที่อาราบ้าโค้งมาโอ้โห รถชุดคานแล้วจะมงเคลียร์ไปได้ครับเดเบเล่มาเก็บจังหวะ2ที่อาราบ้าให้วินิซิอุสบังให้กับอาเซนซิโอ มาแล้วย้อนคืนใหม่ครับคาเซมิโล ไปกับโมดิชออกมาซ้ายนาโชตั้งคาเซมิโลใหม่เจอบีบก็ต้องถอยกลับมาที่อาราบ้า ออกมาซ้ายวินิซิอุสถึงคาริเบนเซม่าเบนเซม่าไปกับวินิซิอุสไปขึงใส่ฝั่งของบาร์ซ่าอยู่กับฝั่งของมาดริด โรส โดนเบนเซม่าแล้วอาเซนซิโอไก่โอ้โหจบด้วยก็ข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครับช็อตนี้ กลับมาที่ชาบี้ที่เป็นกุนซือของบาร์เซโลนาก็ทำผลงานยอดเยี่ยมเหมือนครับช่วงนี้ เล่นจากด้านหลังเริ่มใหม่ครับฝั่งของบาร์เซโลนา เดเบเล่ ให้กับโอบาเมยังโอ้โหใช้ความเร็วครับถึงก่อนคาวาคาวด้วยครับเดเบเล่แต่จังหวะแรก ไม่มีมุมเท่าไหร่แต่ว่าเจ้าตัวหยอดมาแล้วได้แปะโอ้โหวางเท้าเลยครับแฟรงกี้เดยองติดบล็อกเหมือนกัน บิสมา โอ้โหนี่สู้กันได้สนุกเลยครับได้ลุ้นแต่ละจังหวะที่ทำเกมขึ้นมาของทั้งสองทีมนะครับ นาโช คืนเบนเซม่าแตะ จะแตะอ้อมเบนเซม่าทำเสียบอลไปแล้วเดมเบเล่โอบามายังคืนเปดรี้ ออกมาที่กอร์ดี้อัลบาแล้วให้กับอุสมานเดมเบเล่ครับเดมเบเล่ ตัวเลือกย้อนกลับมาติดคาวาคาว อาเซนซิโอ ดึงช้าครับฝั่งของมาดริดครับ เร่งก่อนหน้านี้ก็ทำประตูขึ้นนำไม่ได้นะครับ เบนเซม่าแต่ให้กับโทนี่โครสมาถึงโคลส ส่วนอาเซนซิโอเน้นจ่อทางด้านขวาอยู่ครับโทนี่โคส ให้กับอาเซนซิโอจะหาช่องหยอดมาเสาแรก แทเซเกนออกมาขาไว้ได้ก่อนเลยครับจะถึงทาริมเบนเซม่า28 นาทีผ่านครับโอ้แล้วไปโยนไม่ดีเบนเซม่าเจ้าตัวช้าไปครับโอ้โหดักเลยมาแรกได้เหมือนไม่มีช่องนะเบนเซม่าไหลมาแล้วอาเซนซิโอเลือกมาโทนี่โคส ได้จบลงตัวของแทเซเกน โอ้โหมาดริด มามีเสียสมาธิด้วยครับแทเซเกนก่อนหน้านี้ไปไหลบอลให้เพื่อนแล้วเจอคาริเบนเซม่าดักได้แต่ว่าเบนเซม่าก็ช้าไปนะครับ ไม่มีช่องจะส่งบอลเข้าแทด้านหลังก็ซิมิโร่หนักเหมือนกันต้องโดนเตือน โอ้ผู้สินมาเมื่อสักครู่เหมือนจะ ชูใบเหลืองหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ขึ้นมานะจังหวะของคาเซมิโร่ครับ ตัดกลับมานี่เป็นจังหวะฟรีคิกของบาร์เซโลนาจะได้ลุ้นบ้างนะครับ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังครับ ระยะน่าจะไกลกว่าช็อตแรกที่ ดาวิดอาราบาได้ลุ้นนะครับ37 หลาครับโอบาเมยังอยู่ด้วยบอลเป็นเดเบเล่เขี่ยสั้นให้กับเฟรันโตเลสเราเลือกมา โอกาสของเปรดิแล้วโอ้โหได้ซัด1-0เลยครับจากเฟรันโตเลสครับโอ้โห โอ้ทำจนได้ครับฝั่งของบาร์เซโลนาครับจังหวะเชื่อมกัน1-0เลยครับ โอ้โหยิงด้วยซ้ายนี่หักข้อด้วยแล้วที่โบโกตัวครับมาเจอจังหวะสอดมาตัวเล่นงานนะครับ บอลมาแล้วดูให้แล้วทำทางไปย้อนคืนครับโอ้โหให้มาง่ายๆเลยครับเปดรี้แล้วจบที่ซ้ายของเฟรันโตเลส ไปภาวะพะวงกันครับนี่ครับแล้วดิโบโกตัวไม่ทันนะครับ หักข้อเลยครับของเฟรันโตเลสอากาเทียนบุกมานำ1-0ครับโอ้บาร์เซโลนา ตอนนี้พวกเขามีแต้มตามฝั่งของมาดริด โอ้อยู่ถึง15แต้มนะครับแต่ถ้าเกมนี้ ชนะได้ก็จะจับมาเหลือ12แต้มนะครับ แข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะครับฝั่งของบาร์เซโลนา เอาครับ1-0ครับทีมเยือนบาร์เซโลนามานำเรอัลมาดริด1-0ครับได้ประตูจากเฟรันโตเลส อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจสุดๆแล้วครับบาร์เซโลนา เฟรันโตเลสให้มาแล้วเป็นจังหวะได้เปรียบให้เล่นต่อครับดานิเอลเวสอาเวสเปิดมาแล้วได้ซัดโอ้โหแปรโดนบางๆครับแฟรงกี้เดยอง น่าเสียดายครับช็อตนี้ โอกาสจะหนีห่างเป็น 2-0 ครับเปิดมาไม่ดีกูตัวโอ้ไทยจังหวะแรกเจอตูนิโคสดักได้ อาเซมิโล ออกมาอาเซนซิโอ คลายต่อให้กับคาวคาวโทนี่โคสมายาวก็เป็นเซม่าติดเอริกาเซีย อุสมานเดเบเล่ครึ่งแรกครับกำลังจะเข้าสู่ ช่วงท้ายๆแล้วเราดูแบบอย่างเลือกแฟรงกี้เดยองไหลมาที่เดยองจบที่เฟราโตเลสโอ้โห พอติดเซฟของที่โบกุตัวดีย้อนคืนกลับมามาดริดโอ้โห ไปประมาทไม่ได้ครับสามประสานของบาร์เซโลนาครับช่วงนี้เล่นเข้าขากันดีเหลือเกินนะครับอากาลูกามดิช ดีต่อให้กับเบนเซม่าตักให้กับวินิซิอุสแล้ว ถึงจะมารอวินิซิอุสโยกมาถึงเบนเซม่าแล้วโอ้โหออกด้านหลังไปแล้วก็จบครึ่งแรกครับ เป็นบาร์เซโลนาครับบุกมานำ เรอัลมาดริดอยู่1-0นะครับแต่ประตูผู้นำจากเฟรันโตเลสคนนี้แหละครับมา ก็เล่นกันกับเฟรดี้แล้วเชื่อมกันไปทำประตูให้ทีมบุกมานำอยู่ 1-0 ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเราจะกลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังอีก 45 นาทีครับ เอาละครับสัญญาณกลับมาแล้วมารับชมกันต่อในศึกเอลกลาซิโก้ครับคู่ดึกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมเวลาตี 3 หรือว่าช่วงเช้ามืดของวันจันทร์นั่นเองนะครับทางช่องบีสปอร์ต 2ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกัน เรามีใบเหลืองของนาโช แฟร์นันเดสนะครับ ย้อนกลับมาให้ เอาครับเบนเซม่า คาซิมิโร่ กับโมดิช หรือตรงกลางของมาดริดพยายามจะสร้างสรรค์เกมขึ้นไปก็ยังหาจังหวะเหน่งๆไม่ได้เท่าไหร่ครับเอาละครับโอกาสของอาเซนซิโอ <laughs> ยาวจิตคอริบ้าแล้วได้ย้อนแล้วครับเดเบเล่ เจอกับมิลิเตาคืนดอริโอบ้าเดเบเล่ให้กับเปดรีแล้วมีการลุบาของแฟรงกี้เดยอง <laughs> โอ้ยิงจะหักข้อหรือว่าไม่ผ่านมือทิโบกูตัวครับระยะไกล โอ้ซัดมานี่ครับมาเล็งแล้วแต่ว่าไม่ห่างมากนะครับโอ้พุ่งป้องกันไปได้ครับทิโบกูตัวเกือบไปครับมาดริดเกือบโดน2-0ครับ หลุมลูกทีมหนักนะครับมาชาบี ก็เต็มมุมของบาร์เซโลนาเดเบเล่ขอเปิดโค้งโด่งๆมาเข้ามือของทีโบกุตัว ยังมีรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เราจะต้อง ทำให้เพื่อนอีก2คู่ทำตามมาแน่นอนนะครับคู่ของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับกับทางด้านบียาร์เรอัลแล้วก็เบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลครับ ยังไงจะทยอยจะทำให้นะครับขอบคุณที่แนะนำมาครับชมเกมนี้กันต่อโอบาเมยังให้กับแฟรงกี้เดยองคืน เฟรนโตเลสดูจังหวะเบิ้ลคืนแล้วไหวให้กับเดเวสมาถึงเฟรนโตเลสรับเจ้าตัวไม่ผ่านดาบิดอลาบ้า หากับมาดริด ขึ้นทางซ้ายบ้างวินิซิอุส เดินเกมวันนี้ทำกันช้ากับฝั่งของมาดริดอากาเบเซม่าดูจะไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับเบเซม่า โมดิชได้ออกให้กับวินิซิอุสครับได้เล่นความเร็วมาวินิซิอุสจอดมาเสาแรกมีปิเก้ขวางเบนเซม่าไว้ ยังเก็บได้ครับมาดริดคาซิมิโร่ดีดให้กับนาโช ถึงวินิซิอุสแล้วงัดมาวินิซิอุส ไม่ฝืนไปคืนนาโชหยอดมาแล้วโอ้โหล้อสะบัดครับว่าติดเคลาปิเก้ แล้วเดมเบเล่ เลือกใหม่ที่เซนซิโอจ่ายให้กับเบนเซม่าติดแล้วครับกอริบ้า มาเองก่อนทางซ้ายเลือกเดมเบเล่ย้อนขึ้น คอเดียวบ้าเปดรี้เซโกบุสเกตดูบาซ่าโอ้โหจังหวะต่อบอลเท้าเร็วมาดริดบีบเหมือนกันแล้วครับแย่งขึ้นกลับมาได้อาเซนซิโอ เข้ามาเข้า โอ้โห <laughs> ช็อตนี้ ดูเตือนเหมือนกันเลยครับจอร์ดิโอบ้า
Cambio en el Madrid.
ก็ไปเล่นหนักใส่คาวาคาวนะครับ
Esto se anima. Sale de la cancha.
มีขยับเปลี่ยนทั้ง2ทีมเลยครับ
Con el 11, Marco Asensio.
เมฟฟิสเดปายครับลงมาแทนโอบายังแล้วก็ โรดิโก้ครับมา
Entrará en la cancha con el 21, Rodrigo.
แทนอาเซนซิโอ
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
บทบาทน้อยนะครับวันนี้อาเซนซิโอเจอเปลี่ยนออกไปแล้วครับ แล้วก็เปิดมา
Sale del partido.
อุสมานเดมเบเล่ช่วยเกมรับมงสัตมาแล้วเข้าทางคาเซมิโลไกลๆ
Con el 25, Aubameyang. Entrará en su lugar con el 9,
โอ้ได้ส่งแทเซเกนแต่ว่ายังพุ่งปัดไปได้ครับมาเกือบจะโดนตีเสมอครับบาร์เซโลนานี่โอ้โหเต็มข้อเลยครับของคาเซมิโลครับวิถีบอลนี้จะเข้าอยู่แล้วแต่ถ้าแทเซเกนครับไม่ยอมครับ โอ้โห เอาแล้วครับมาดริดในลุ้นต่อจากจังหวะลูกเตะมุมแล้วครับ กองเชียร์ยังส่งเสียงเชียร์ปลุกเราที่ซานดิเอโกโบริวิวให้ตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับ
Cambio en el Madrid. Esto se anima.
ครับมีเปลี่ยนตัวครับฝั่งของ
Sale del terreno de juego
เรอัลมาดริด ครับส่งเฟเดริโกบาเบเด้ลงมาแทนโทนี่โคลสนาทีที่ 68 ครับ
con el 8, Kroos. Entrará en el terreno de juego con el 15, Valverde.
ครับดาบิดอาลาบ้า ตัวขอเล่นสั้นกับลูก้าโมดิชหยอดติดเปดรี้มีเสียงนกหวีดดังขึ้น ก็น่าจะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมแล้วล่ะครับ อาราบ้าดูว่าจะเล็งที่ใครที่จะขึ้นมารอทำประตูตีเสมออยู่กันแน่นนะครับในกรอบเขตโทษ อาราบ้าตัดใจเล่นสั้นกับวินิซิอุสเราเปิดมายิงจังหวะนี้ครับโอ้โหติดเสียบครับว่าดูซ้ายของบาเบเด้ครับโอ้โหแต่เซเกน ยังป้องกันไว้ได้ครับโอ้โหเล่นเร็วของเรอัลมาดริดครับแล้วไปมาโดนบังด้วยครับแทเซเกนแต่ว่าดูปฏิกิริยาของเขาครับ โอ้โห มาดริดยังตีเสมอไม่ได้แล้วต้องเป็นความยอดเยี่ยมของแทเซเกนที่ยังช่วยบาร์ซ่าป้องกันไว้ได้ด้วยนะครับ ครับลุ้นต่อเจ้าบ้าน เปลี่ยนมาเป็นอีกด้านเลยครับลูกเตะมุม มีเปลี่ยนครับข้างสนามครับเฟดรี้ถูกถอดออกไปครับแล้วก็เป็น พาโบลกาบี้นะครับลงมาแทน ครับจังหวะเตะมุมของเรอัลมาดริดครับ เล่นสั้นกับลูก้าโมดริชแล้วหยอดมาติดกาบี้จังหวะ2เก็บของโรดิโก้ไปช้าแล้วเดมเบเล่จบได้ย้อนคืนกาบี้ถึงกอริบ้า <laughs> เจ้าตัว ทำออกไปก่อนเลยครับขึ้นหน้าไม่ได้เพื่อนเติมไม่ทันนะครับ เรามาดริดเร่งมาใหม่ครับข้าว
Nos informan desde
เขาไหลต่อมาเบาไปดีแล้วดูโมดริชมาที่วินิซิอุสโอ้ตีเสมอจนได้ครับป้าเรอัลมาดริดเป็น1-1ครับจาก
Deportivos.
วินิซิอุสจูเนียร์ครับโอ้โหมาจนได้ครับประตูตีเสมอของฝั่งเจ้าบ้าน โอ้พยายามอยู่นานครับ แล้วบาร์เซโลนาเป็นช่วงที่โดนเรอัลมาดริดบุกมากดดันอยู่ต่อเนื่องนะครับ ก่อนจะเสียประตูนี่ครับลูก้าโมดริชเบนเซม่าขยับหลอกให้แล้วก็ <laughs> ปิเก้พยายามจะมาบล็อกแต่ว่าไม่ทันแล้วครับเสร็จ วินิซิอุสโอ้ดูครับยิง นิดเดียวครับพยายามจะช่วยโอ้โหโดนแทเซเกนด้วยแต่ว่าบอลมันใกล้นะครับ ปัดไว้ไม่ทันแล้วครับหากตีเสมอได้ครับเป็น1-1แล้วครับ
¡Marca el Madrid! Por el 20, Vinicius.
กาบี้ครับมาเริ่มกันใหม่เวลายังเหลืออยู่ครับราวๆ15 นาทีสำหรับศึกเอลกลาซิโก้จะจบลงอย่างไรในแมตช์นี้นะครับ เฟรานโตเลส ก็ต้องเซตเกมมาครับเฟรนกี้เดยองให้กับเบนฟิเดอร์ปายเดอะปายคืนบุสเกต ดีย้อนกลับมาเอริกาเซีย พีเก้ค่อยๆขอหาช่องไปครับตีกาบี้ให้กับเดมเบเล่คืนบุสเกตยาวแล้วติดลูก้าโมดริชแล้วครับเบนเซม่า ตอนนี้ดูจะไม่เต็มร้อยนะครับเบนเซม่า จริงนี่มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับ ให้บอกไปดีแล้วเปิดมาโอกาสของโรดิโก้ ว่าติดเซฟของแทเซเกนครับโอ้โหครับยังได้ลุ้นต่อฝั่งของเจ้าบ้านล้ำหน้าคาริบิเซม่าไปก่อนแล้วครับโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่ของโรดิโก้ครับคือมันต้องยิงแล้วแต่ว่าแทเซเกนครับป้องกันไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ดูโอกาส ของมาดริดก็มีจะแซงได้แต่ว่าแทเซเกนวันนี้หนึบเหลือเกินครับ เล่นสั้นใกล้กับเคราปิเก้ ต่อมากาบี้ เฟงกี้เดยอง อาโบกาบี้ออกมา สายติดกาวขาวก็ยาวไปแล้วก็แม่เจอดักได้ขึ้น อาเวสแฟงกี้เดยอง กาบี้ ให้ต่อกับเดเบเล่เนี่ยบาร์เซโลนาก็เคาะชัวร์ๆหลอกล่อผู้เล่นของฝั่งมาดริดให้ขยับเข้าหาบอลแล้วโอ้โห จะพลิกไปแล้วก็เป็นเหลืองของนาโชเหลืองที่2แล้วแดงแล้วครับโอ้โห เหลือ10คนครับเรอัลมาดริดครับ โอ้โหแฟนๆสถานการณ์ตอนนี้มีโอกาสที่จะแซงขึ้นนำได้แต่ว่ามันเหลือ10คนแล้วครับอาจจะต้องประคองไปก่อนเลยครับกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ โอ้อันเชลติเซ็งเลยครับ แล้วฟรีคิก ระยะอันตรายด้วยนะครับ ลุ้นหนักเลยครับกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เอาดูเป็นใครที่รับหน้าที่ครับ ทีนี้เอาเวสนะครับ ของแพง3ครับติโบกุตัว ระยะดูว่า จะ โอ้ก็32หลายครับดานิเอลเวส จะลองยิงเลยหรือไม่แล้วดูเจ้าตัวซัดเลยครับพุ่งมาแล้วโอ้โห รับติดมือเลยครับติโบกุตัว ครับเหลือ ราวๆ2นาทีดูว่าจะทดเท่าไหร่นะครับเกมนี้ จ่ายไม่แม่นเลยครับฝั่งของมาดริดแล้วคนน้อยกว่าตอนนี้เบนฟิกไปเดอะไปหนีมาได้แล้วเลือกที่แฟรงกี้ได้ยองแล้วโอ้โห จบไม่ได้ครับว่าทีโบกุตัวครับได้ดวลเดี่ยวๆแล้ว super save แล้วครับดูเดอะไปให้มาแฟรงกี้เดยองครับยัด สุดแรงแล้วว่า โอ้กุตัวครับเซฟไว้เหมือนกันแล้วครับโอ้โหเอาครับบาร์เซโลนาลุ้นกดใส่มาดริดช่วงท้าย ดูเล่นมากกว่าก็ดันขึ้นมาแล้วครับ ในมุมของบาร์เซโลนาครับ ขึ้นมาแล้วดูว่าจะทดเท่าไหร่นะครับ3นาทีครับ แฟรงกี้เดยองเปิดมาแล้วขึ้นโมงโอ้โห กระปีเก้ครับป้าไม่ได้ครับ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ ประตูตีเสมอครับของวินิซิอุสให้กับเรอัลมาดริดนะครับ ในมุมของบาร์เซโลนามาดริดมาเสียช่วงนี้นี่โดนเลยนะครับ ครับเล่นสั้น เมฟฟิสไป เดอปายไหลมาที่กาบีแล้วให้กับเดอปายคืนเดมเบเล่โอกาสมาแล้วโอ้โหได้ยิงโอ้โห โอ้หลักไม่ดีเท่าไรครับของกาบี้ ครบมาครบแล้วครับแล้วก็วางยาวๆแบบนี้ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปครับเป็นว่าเสมอกันไปครับ1-1ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับหากเพื่อนๆถูกใจฝากกดติดตามช anel เก่ง PC Gamer ไว้กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่แมตช์หน้านะครับผมแมตช์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ